สวัสดีครับ ผมโดมนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับ วันนี้นะครับเราพาไปดู GTS หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ i get ABS สี่ วาล์วกันบ้างครับ ที่แต่งนะครับ เก็บดำรอบคันแล้วก็มีของแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ ด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านบนจะมีแก๊ปไฟหน้าเป็นงานซิปนะครับ แบบนี้สวยงามนะครับ พร้อมด้วยกระจกนะครับลิโซมา นะครับอ่ากระจกลิโซมาบูทรองนะครับ ปลอกแฮนด์ซิโลนี่นะครับ ชุดด้านบนเนี่ยเป็นของซิโลนี่หมดเลยนะครับอ่าดูก้านเบรกนะครับซิโลนี่ตุ้มปลายแฮนด์ซิโลนี่นะครับ แบบนี้สวยๆ งามๆนะครับ แล้วก็งาน Kevlar ตรงกระเป๋าด้านหน้านะครับ เป็นงานจากพี่นัทคาร์บอน แล้วก็เปลี่ยนคิ้วดำนะครับ คิ้วบังลมนะครับ เส้นสีดำอ่า แล้วก็ไล่น็อตไทเทรอบคันเลย นี่พักเท้า powder coat นะครับ สีดำนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ อ่าดูนะครับ Kevlar นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Kevlar อันนี้จะเป็นแข็ง powder coat นะครับตัวนี้ อ่าเรามาดูด้านหลังบ้าง นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตะแกรงหลังนะครับของเซริโอนี่นะครับ สวยงามแบบนี้นะเต็มลำตัวนี้ก็มีงานตัดคาร์บอนด้วย ฝาบังท่อ ฝาบังท่อก็เป็นงาน Kevlar ของพี่นัทคาร์บอนนะครับ สวยงามแบบนี้แล้วก็ไล่น็อตไทเท นะครับอ่าไล่มาดูด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะมีโลโก้นะครับอ่าเป็นทรงใบโพแล้วก็ตัดด้วยงาน Kevlar ด้านหน้า สวยๆ ใสๆ clean ๆนะครับ แบบนี้ โอ้โห สวยงามจริงๆครับอ่าก็คือนะครับรุ่นนี้นะครับ GTS หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสีเหลืองตัวนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าสีนี้จะเลิกผลิต แล้วเราก็มาแต่งงานเก็บดำแบบนี้นะครับ จากร้านเวสป้าวัชรพลนะครับ น้องโดมจัดให้แน่นอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยที่ให้เรามารีวิวนะครับ แล้วก็แต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่นัทคาร์บอนที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นงานคาร์บอนสวยๆงามๆแบบนี้ให้เรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีรถอะไรที่แต่งสวยงามแบบนี้มาอีกนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ช่องโดม YouTube Vespa นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ